เราพักเรื่องการถอดวิญญาณไว้สักครู่นะครับ ในคลิป short เมื่อวานที่ผมลงไปนะฮะถ้าเกิดใครได้ดูน่าจะเห็นแล้วว่าฉากนี้นะครับเราสามารถข้ามได้นั่นหมายความว่าเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับจะไม่ถูกเจ้าโดอี้กิน คือปกติแล้วเรามาตรงนี้เนี่ยมือจะเก็บไม่สามารถเอื้อมมือไปดึงตรงนู้นได้ แต่ว่าเราสามารถ ดึงจากตรงนี้ได้นะฮะ ดึงไปตรงนู้นมันมีช่องอยู่นิดนึงให้มือเกาะก่อนแล้วค่อยกดค้าง นี่เกาะแบบนี้มันอาจจะไม่ตรงแต่มันเกาะแล้วแล้วเราก็กดค้าง <laughs> แล้วเราก็จะลอยมา ลงตรงนี้แล้วเราก็ ไม่เป็นไรครับ ลงมาก็ไม่มี cutscene เพราะว่ามันต้องลงมาจากตรงนู้น ถึงจะมี cutscene เจ้าไดโนเสาร์ก็รอด เขาก็ไม่ jump scare เรานะ นั่งเล่นได้ รอดไปหนึ่ง เราสามารถดึงตัวกลับขึ้นไป เพื่อไปเจอกับโดอี้ประตูไม่ได้ล็อกนะฮะ เปิดได้ และโดอี้ก็มา ส่วนเจ้าไดโน Pianosaurus ก็ยังอยู่ อันนี้เสียงเขาอันนี้เสียงเขา แต่ว่าวันนี้เราจะมาอีกหนึ่งนะครับมี Pianosaurus แล้วก็ต้องมี ยาระบายนะฮะ save น่าจะเป็นตรง อ๋อโอเคครับไม่ต้องแก้ puzzle เอามือแปะเลยใช่ไหม คือเรามือแปะปุ๊บประตูจะปิดแล้วก็ประตูนี้เปิด แล้วก็ ยาระบายจะมาใช่ไหม เดี๋ยวนะลองดูก่อน มือแปะปุ๊บประตูปิดใช่เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว แล้วถ้าเกิดเราอยู่ข้างหลังล่ะ อ๋อประตูดันมือ ไม่ได้ครับ คือมันจะเป็นฉากไล่ล่าดูก่อนรอบหนึ่ง มันจะเป็นการไล่ล่าของยาระบายกับเรา ประตูปิดปุ๊บ ประตูนี้เปิด ยาระบายมา ฮะวิ่ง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 อาชึบอาชึบ เขาก็วิ่งตามเรามา เราก็กระโดดข้ามไปตรงนู้นใช่ไหม กระโดดข้ามไปตรงนู้นด้วยการเอามือจับ คือเอามือจับมันน่าจะไปเลยมั้ง หรือว่าไม่ไปเอาแค่แบบนั่งเฉยๆได้ไหมเอามือจับ <laughs> สวัสดียาระบายเราอุตส่าห์ช่วยนายนะ ถ้าเราไปยืนข้างบนได้ไหม ยืนข้างบนแล้วเอามือแปะ มันจะได้ไม่โดน jump scare มันต้องเข้าไปข้างในฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ผมว่าเขาน่าจะ กั้นเอาไว้อยู่แล้วมั้ง ไม่ให้ปีนแต่ก็ไม่แน่ ตรงนี้ได้ไหมแอบตรงนี้ <laughs> ไม่น่าจะรอดมั้ง ลองดูสิ มือไม่ถึงอีก แอบ ไม่ให้เห็น ไม่ให้เห็น ได้ไหม ได้ไหม เนี่ยเสียงเบาไปเลยนะฮะ เกมบั๊ก ถ้าระหว่างทางมันมีที่แอบไหม แอบซ้ายขวาก็ไม่น่าจะได้มั้ง ผมว่าฉากไล่ล่านี่คือแบบ เหมือนถ้าเกิดเราอยู่หลังเขาเราจะโดนกัดแน่นอน ไม่ว่าจะแอบตรงไหน ใช่ไหมมันน่าจะเป็นระบบของมันอะ ในการตรวจจับทุกอย่าง ตรงไหนแอบได้บ้างเอ้ยตรงนี้ได้ไหม ลองข้ามไปดูก่อนแล้วกัน ข้ามแล้วกลับเดี๋ยวตรงนู้น นี่ไง นี่คือฉากปกติ แล้วเขาก็โดนย่าง สิงโตย่างไฟ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ด้านขวาตรงนี้ โอ้ปีนไม่ได้ครับมีกำแพงฮะ ไม่ได้เลย โอ้ยมาใกล้มาก <laughs> มาใกล้มากด้านขวามือเมื่อกี้มันมีช่องอยู่ มันมีตรงนี้อยู่กระโดดได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ครับ มีกำแพงหมดเลยเสียงหายไปเลยครับ ไม่มีเสียงเลยฮะคราวนี้ ยิ่ง restart เสียงยิ่งหายเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีทางขึ้นไหม นี่คือทางไหน มันต้องอยู่ข้างบนน่ะ ไกลๆก็ได้ครับอ๋อตรงที่เรามาเครื่องปั่นมันมีที่ดึงมืออยู่นี่ใช่นี่ไง มันดึงไม่ขึ้นครับ ทำได้แค่จับ ทำได้แค่จับไม่ยอมไป นี่คือที่เรามาจากตอนนู้น ก็คือเป็นที่รางมาเรื่อยๆมีกล่องไม่มีกล่องที่เราดึงได้อะ เหมือนกล่องที่ไว้แกล้งฮักกี้ ฉากนี้น่าจะไม่มีมั้ง เซฟก่อนหน้าคืออ๋อในห้องนี้ อยู่ในห้องนี้ เปิดเครื่องอันนี้ ยาระบายยังอยู่ข้างนอกประตูยังไม่เปิด ใช่ประตูนี้ยังไม่เปิด ยังมาไม่ได้ แล้วอันนี้ล่ะดึงได้ไหม มือตรงนี้ดึงได้ไหม ไม่ได้แฮะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่สวัสดียาระบาย <laughs> เสียงไม่มีเลยครับ โอ้นี่ไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันคือตรงนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว มือแดงได้เดี๋ยวแป๊บนึงมือน้ำเงิน มือน้ำเงิน อ่ะ โอ้ยมือน้ำเงินยาก มือน้ำเงินยาก มือน้ำเอ้ยเกือบ โดนไหมไม่โดน นิดนึงนิดนึง ตรงไหนดีตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ฮะ โอ้ย ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ้ายมันโดนเหล็ก เอ้ยตรงนี้ได้นี่ ข้างบนนี้ได้ ถึงไหม มันกระโดดไม่ได้ฮะ นิดเดียวนะ นิดเดียว นิดเดียว <laughs> มันไม่ได้อ่ะมุมไม่พอ โอ้เสียดาย เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้เกือบโดน เมื่อกี้เกือบโดนมือเอียงแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้ ผมรีเกมใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง เสียงมันหายไปหมดเลยอ่ะมันกระโดดได้นะแต่มันกระโดดน้อยมาก <laughs> มันเกือบอ่ะนิดเดียว ถ้าลงไปเยอะกว่านั้นคือมันโดนขอบ เฮ้ยเกือบนะตรงนี้มุมนี้ มุมนี้มุมนี้ มุมนี้เลยมุมนี้เลย ถ้าสีน้ำเงินแปะได้สีแดงก็แปะได้แน่นอน เมื่อย <laughs> มันเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้ ช่องมันเล็กนิดเดียว เฮ้ยได้แล้วโอ้ โอ้ โอ้ประตูเปิดไหม ประตูเปิดยานระบายมาครับ <laughs> jump scare ไหม ไม่ jump scare โอ้โห โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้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  <laughs> เราต้องไปจากตรงนี้ให้ได้ก่อน โอเค โอ้ ในที่สุดก็เปิดได้ แล้วข้างหน้ายาระบายคือ จะเป็นยังไงไปดูซิ กระโดดกัด ตรงนู้นหรือยัง อันนี้คือที่เกาะเอาอยู่นี่ไง แล้วคือ <laughs> แล้วคืออย่างนี้คือ มือเกาะได้แต่ว่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ยืนนิ่งๆอย่างนี้มีสิทธิ์ที่จะไม่ไล่ใช่ไหม ไม่กล้าเข้าไปหาเลย ถ้าเราดึง จากตรงนี้ ดึงไปไม่ได้ครับมัน เป็นระบบที่ต้อง ไปอยู่ใกล้ๆแล้วมันจะดึงเอง กระโดดไม่ไป มือแปะได้กระโดดแล้วก็หลุด ค่อยๆได้ไหมค่อยๆค่อยๆไป <laughs> ไม่กล้า ไปทางอื่นได้ไหมเรามือเกาะไว้แล้วก็วิ่งไปวิ่งไปไป บ๊อบ โอ้ โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยว ก็คือประตูเปิดอย่างนี้แล้วยังไง พี่ระบายก็คืออยู่ตรงนู้นเหมือนเดิมใช่ไหม อ๋อยังอยู่เหมือนเดิม อ๋อโอเคสวัสดี <laughs> อุ้ยใกล้มาก ใกล้มากเลยพี่ เอ่ม เอา แล้วกระโดดทำไม แต่ตัวนู้นยังอยู่ ตัวนู้นยังอยู่ โอเคตัวนี้ยังอยู่ <laughs> โอเคถือว่าช่วยได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตกลงไปมีหลายตัวอย่าระบาย โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้โอ้โห เหนื่อยมาก เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ เอาละนะไปแล้วนะอย่าระบาย